ผมลงทุน 200,000 นี่แต่ผมขายได้ 700,000 ผมมีกำไรถึง 500,000 นี่ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจแล้วก็น่าปลูก ครับสวัสดีครับผมสุรพล พลแก้วเป็นเกษตรกรผู้ปลูกแฟงอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับหลังจากที่ปลูกพืชไร่แล้วผมก็หันมาปลูกแฟงเป็นอาชีพเสริมครับ จริงๆแล้วการปลูกแฟงผมปลูกมาหลายปีแล้วแต่พันธุ์จอมทัพนี่ผมปลูกปีแรกที่ผมได้ปลูกเพราะว่าผมได้ไปดูงานที่ศูนย์วิจัยที่ปากช่อง สิ่งที่ผมเห็นแฟงพันธุ์จอมทัพนี่ก็คือเรื่องผลผลิตเรื่องของลูกเรื่องความเสมอของลูกผมดูในแปลงแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ว่าลูกที่จะเป็นไซส์เกรด A เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยเพราะว่าลูกทุกลูกจะเสมอเท่ากันหมดเลยก็คิดว่าถ้าเราเอามาปลูกนี่เราจะได้แฟงที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นลูกเกรด A เกือบทั้งหมดเลยครับผมก็คิดว่าแฟงพันธุ์นี้เป็นแฟงพันธุ์ที่ผมจะเลือกปลูกในฤดูกาลต่อไปเลยครับ ผมปลูกอยู่ 40 ไร่ผลผลิตก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ 400 ตันเพราะว่าผลผลิตเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าเป็นแฟงพันธุ์ที่ต้านทานโรคได้ดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ลูกที่ออกมาเนี่ยไซส์ประมาณ 4-5 กิโลนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากพันธุ์เกรด A นี่อยู่ที่ประมาณ 90% เลยที่เหลือก็เป็นไซส์รองประมาณแค่ 10% เองผมว่าแฟงพันธุ์จอมทัพนี่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเก็บทีเดียวรุ่นเดียวทั้งหมดเลยเพราะว่าจะแก่พร้อมกันหมดเลย ผมลงทุน 200,000 นี่แต่ผมขายได้ 700,000 ผมมีกำไรถึง 500,000 นี่ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจแล้วก็น่าปลูกแล้วก็น่าลงทุนมากเลยครับเพราะว่าเราถือว่าราคามันตกต่ำสุดแล้วแต่ถ้าราคาที่ว่าขาย5 บาท 7 บาทนี่ตัวเลขนี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมหาศาลเลยเงินล้านนี่ผมว่าอยู่แค่เอื้อมเลยครับ ที่ผมปลูกส่งเนี่ยก็คือผมส่งอยู่ที่ตลาดอ่างทองกับตลาดไทยเป็นหลักเลยข้อดีของแฟงพันธุ์จอมทัพเนี่ยคือนวลแล้วก็เรื่องความเสมอของลูกเนี่ยมันสามารถที่จะไปแพ็คถุงหรือว่าส่งโรงงานได้ตลาดไหนก็น่าจะรองรับได้หมดอะเพราะเนื่องจากว่าคุณภาพของแฟงพันธุ์จอมทัพเนี่ยเป็นคุณภาพที่ในความรู้สึกผมคือเยี่ยมมากเลย สำหรับเกษตรกรที่อยากปลูกแฟงผมก็ขอแนะนำว่าพันธุ์จอมทัพเนี่ยเป็นแฟงพันธุ์ที่ปลูกง่ายแล้วก็ต้านทานโรคดีให้ผลผลิตดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นพันธุ์ที่เยี่ยมมากเลยครับ